ไม่สนใจกล้องแล้ว มันไม่รู้อะไรน่าเกลียดนอกจากปากพี่เบิร์นแล้วไอ้พี่ไม่น่าจะกลัวอะไรได้แล้วที่ปากเบิร์นน่ะ
<laughs> ตัวดีไม่สนใจอ่ะ
กวางนะคะพี่กวางไม่แล้วเนี่ย
นี่มันอร่อยดีนะ
ใช่ อืม อร่อยดีอ่ะอันเนี้ย เกินโหนี่ต้องเหมือนแบบ
double cheese ปูอัดก็อร่อยพี่ลองนี้
ให้รู้ถึงข้างในรูหูหรือว่ารูขนเห็นขนในรูจมูกขนาดนั้น
หมดแล้ว
<laughs> เกินไป
เอาเถอะ เนี่ยพี่หนูดีลองอันนี้ด้วย
อะไรเนี่ยเหรอ
เออ double cheese ปูอัดอร่อย พี่กวางไม่ต้องกินแล้วไหมหมดแล้วกระทะ